คู่เดียวก็เฟี้ยวได้ จับคู่เซ็ตกันตาย ขับไปไหนก็หล่อสำหรับ Forza 350 จานเบรก Kamui คู่กับปั๊มหน้า Brembo รายละเอียดเป็นยังไง Motofiix พาไปดู แล้ววันนี้นะครับ มีลูกค้านำ Forza 350 เข้ามาตามหาระบบเบรก ขอราคาเริ่มต้นไม่แรงมาก ช่างของเราก็แนะนำเป็น Brembo เจ้าเดิมครับ แต่ครั้งนี้เป็นรุ่นขวัญใจ Forza นั่นก็คือตัว 4 pot หูชิดนั่นเองครับ พร้อมกับจานเบรก Kamui เรียกได้ว่าเป็นของที่ขาดกันไม่ได้เลยนะครับผม พอลูกค้า confirm แล้วพี่ช่างของเราก็เริ่มทำการเข้ากระบวนการการติดตั้งทันที ซึ่งตัว Brembo 4 pot ตัวนี้นะครับจะเป็นงานขึ้นรูป 2 ชิ้นประกบกัน รับรองความแข็งแรงใช้งานไปนานๆไม่หลุดไม่ลอกไม่ล่อนแน่นอน เสริมทับมาพร้อมกับจานเบรก Kamui นะครับผมซึ่งตัวจานเนี่ยผลิตจากสเตนเลสแท้จากญี่ปุ่น มีความแข็งแรงพิเศษ ทนความร้อนสูง เงางามน้ำหนักเบา มีให้เลือกหลากหลายแบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใบกลมใบหยักเรามีหมด และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือสายเบรกของ Hell ครับผมสายเบรกพรีเมียมส่งตรงจากประเทศอเมริกา custom ได้ตั้งแต่หัวยันหาง และที่ Motofiix นะครับเราย้ำสายด้วยเครื่องย้ำสายระบบดิจิตอลลืมเรื่องการรั่วซึมไปได้เลย ซึ่งโดยรวมนะครับก็ใช้เวลาการติดตั้งแป๊บเดียวเท่านั้นครับผมและ Forza 350 คันนี้ก็ปิด job ไปอย่างสวยๆ ในราคา 16,248 บาทครับและสำหรับปั๊ม Brembo นะครับผมลูกค้าท่านใดสะดวกชำระเงินเป็นเงินสดหรือโอนนะครับผมรับส่วนลดไปเลยทันที 3%และสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้นะครับและอยากให้รถของคุณเนี่ยหล่อขึ้นแบบทันตาเห็น และตอนนี้ Motofiix มีให้บริการทั้งหมด 4 สาขาครับผมไม่ว่าจะเป็นสาขาถนนจันทร์เอกชัย 34 สาขาพระโขนง และสาขาวัชรพล สามารถ add ไลน์ Motofiix Thailand จองคิวหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ